ใครที่ตามหา Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo รูปทรง ห้า ประตู วันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวค่ะ ใส่ล้อแม็กจัดทรงกำลังดี ภายในเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคัน และมีออปชั่นมาให้ครบเลยค่ะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo SV Hatchback ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นรถยนต์ Hatchback ขนาดเล็ก เครื่องยนต์ หนึ่งพัน Turbo ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่ประหยัดกว่าเดิม รุ่นนี้ป้ายแดง หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ วันนี้ออกรถศูนย์บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพันสามร้อย บาทเองค่ะ กระจังหน้าโฉมนี้จะได้เป็นโครเมียมยาวๆทั้งแถบเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวโครเมียมสวยเงาวับเลย ไฟหน้า Projector พร้อมไฟ Daytime Running Light LED ค่ะ ล้อแม็ก ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ สี Hyper Black ใส่สปริงเทอินทรงสวยกำลังดีไม่เตี้ยเกินนะคะ กุญแจรีโมท Immobilizer มีให้สองดอกครบ กระจกข้างสี two-tone ขาวตัดดำ มีไฟเลี้ยวตรงกลางแบบนี้ค่ะ มีคิ้วกันสาดให้ทั้งสี่บานนะคะ มือจับประตูโครเมียมพร้อมระบบ Smart Entry รูปทรงแฮชแบ็กด้านบนจะมีเสาอากาศครีบฉลามนะคะ ด้านหลังจะได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี กล้องมองหลัง สเปคเดิมโรงงาน พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง มีไฟส่องสว่างขณะเปิดฝาท้าย มีถาดวางของกันกระแทกค่ะ เบาะหลังพับแนวเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่วางของได้อีก หรือจะพับแบบ Honda Jazz แบบนี้ก็ทำได้นะคะ พรมพื้นด้านหลังสวยๆเดิมๆเลยค่ะ ท้ายเดิมไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะคะ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเครื่องมือ เปลี่ยนล้อ ชุดสายจัมแบต ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่ค่ะ ภายในจะเป็นสีดำทั้งคันนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้า คอนโซลด้านหน้าวัสดุต่างๆอยู่ในสภาพที่ใหม่มากนะคะ ทุกครั้งที่เปิดประตูจะมีไฟสองเท้าแบบนี้มาให้ค่ะ เบาะหนังสีดำตัดขอบสีขาวแบบนี้ เลขไมล์ปัจจุบัน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโลเมตรค่ะ มีประวัติเข้าศูนย์ Honda ตลอดนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังมีฟังก์ชันเพิ่มลดเสียง ปุ่มรับสายวางสายค่ะ หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลัง สามารถปรับมุมมองได้ สาม ระดับเลย แอร์แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ มีช่อง Power Outlet ให้ หนึ่ง จุด ตอนนี้ติดกล้องบันทึกหน้ารถมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ช่องเสียบ ยู เอส บี และรองรับ Apple CarPlay ค่ะ มีที่วางแก้วน้ำ สอง จุด เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ แล้วก็จะมีที่วางแขน เพดานสีเทาอ่อนๆค่ะ ไฟส่องแผนที่ ม่านบังแดด เครื่องยนต์ Earth Dream วี เทค Turbo หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า รองรับน้ำมัน เก้าหนึ่ง เก้าห้า และ อี ยี่สิบ อัตราการสิ้นเปลือง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ได้รถคันนี้ไปคุ้มมากนะคะ ราคาดี แถมได้เครื่องเดิม ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยชนด้วยค่ะ แผ่นเพจสวยค่ะ สมบูรณ์ ไม่มีรอยอะไร ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวไปลองขับกันเลยค่ะ รุ่นนี้เขาจะโดดเด่นในเรื่องของความประหยัดและความคล่องตัวนะคะ ขับสนุกสายมุดชอบแน่นอนค่ะ คันเล็กหาที่จอดง่าย คุ้มสุดๆ เพราะวันนี้ขายแค่เพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสามร้อย บาทค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทอยู่นะคะ สนใจเข้ามาดูรถจริงได้ที่ร้าน JUBCAR นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่โซนกรุงเทพนะคะ search คำว่า JUBCAR ได้เลยจ้า